นี่คือบล็อกกระแทกไร้สายของ TEXUS BULL เรื่องแรงบิดนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน นี่เลยฮะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนี่สบายมาก นอกจากใช้กับงานบล็อกได้แล้วเนี่ยมาใช้พวกขันไม้แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าหัวของเขาเนี่ยเป็นแบบ ทู in วัน ด้านในสามารถสวมดอกไขควงที่เป็นก้านหกเหลี่ยมแบบนี้ได้ นี่เลยครับเวลาที่เราไปขันสกรูหรือว่าใส่ดอกเจาะแรงบิดสูงๆเนี่ยสบายมาก เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเวลาที่อัดสกรูเข้าไปในไม้นะครับว่าจะนิ่มแค่ไหน แล้วก็ตามด้วยขันออกเลย ในเรื่องความแรงของเขาเนี่ยก็เหลือๆนะครับ ตัวนี้เป็นรหัสรุ่น ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดหนึ่งสอง สำหรับแบรนด์ TEXUS BULL ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่เลยนะครับ เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาลองใช้ดูนะครับว่าจะแจ่มแค่ไหน ต่อมามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้าง บล็อกตัวนี้ก็เป็นหัวแบบ ทู in วัน นะครับ แรงบิดขันออกสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัวเครื่องนี้ก็เป็นแบบคอสั้นนะครับ เล็กกระทัดรัด แล้วมีระบบกันน็อตตกด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องสำหรับค่าตัวของเขาชุดนี้อยู่ที่พันปลายๆนะครับ มาดูภายในกล่องกันเลยเปิดมาก็จะเจอใบคู่มือรับประกันนะครับ แล้วก็มี checklist มาให้ด้วยว่าอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยมีมาครบไหม ส่วนการรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีนะครับ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าหิ้วนะครับ ไว้ใส่ชุดบล็อก เวลาที่จะใส่ติดรถเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายนะครับ มีกระเป๋าแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นชุดบล็อกนะครับ อย่างแรกก็มาดูตัวบล็อกกันก่อนเลยนะครับ ว่างานประกอบเนี่ยสวยแค่ไหน จากที่ดูนี่ก็โอเคเลยฮะ ดูดี ตัวมือจับนี่ก็จะเป็นยางกันลื่นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นแบบ body เรียบๆ ความยาวตรงนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตร หัวของเขานี่จะเป็นขนาดลูกบล็อก หนึ่งทับสอง นะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นก้านไขควงสวมไว้ ต่อมามาดูแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเขาทำมาสวยมาก จากที่ดูนี่ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ งานดีไซน์ต่างๆ ส่วนด้านล่างของแบตนี่ก็จะเป็นแบบยางกันลื่นนะครับ กันกระแทกได้เวลาที่เราใช้งาน ส่วนเรื่องความเร็วเนี่ยเขาจะปรับได้อยู่ที่ สาม ระดับ เดี๋ยวมาฟังเสียงระดับที่หนึ่งกันก่อนเลย ต่อไประดับที่สอง แล้วก็ระดับสาม โอเคครับ เสียงนี่ก็ถือว่านิ่มเลยนะครับ รูปร่างนี่ก็สวยงามใช้ได้ มอเตอร์นี่ก็ได้เป็น brushless นะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทานแน่นอน แล้วของที่ให้มานี่ก็ถือว่าครบเลยนะครับ มีลูกบล็อก ดอกไขควง ตัวเครื่อง กิ๊บหนีบสายสะพาย แล้วก็แท่นชาร์จนะครับ ตามด้วยกระเป๋า โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวไปลองรีวิวการถอดล้อดูนะครับ โดยใช้เบอร์สิบเก้า เริ่มแรกนี่จะเป็นแรงบิดที่ศูนย์ขันมาให้เลยครับ นี่ฮะ ออกอย่างง่ายดาย ตัวนี้คือแรงบิดมาตรฐานที่ศูนย์ใช้ประแจปอนขันมาให้ เพราะล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไปเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็เจียจานเบรกมา เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบขันเข้าแล้วก็เอาประแจมาอัดแน่นๆดูนะครับว่าจะขันออกไหม นี่ฮะ อันนี้เป็นลูกบล็อกที่แข็งแรงนะครับที่ผมใช้ประจำ เดี๋ยวจะลองอัดเข้าไปแน่นๆนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกถอดดู นี่ฮะ อันนี้ก็ถือว่าอัดแน่นกว่ามาตรฐานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาลองถอดกันเลย ก็ถือว่าสบายๆนะครับ แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรในการขันออก ถ้าเป็นงานรถเก๋งรถกระบะแบบนี้สบายเลยครับ ใช้บล็อกตัวนี้ ส่วนเวลาที่เราจะขันออกเนี่ยเขามีระบบ auto stop ด้วยนะครับ กันน็อตตก เขาจะปรับได้ตอนที่เรากดขันออก เวลาที่เปิดโหมดจะมีไฟจุดสีเขียวตรงนี้ขึ้น นี่ฮะ เวลาที่เราขันออกกดแช่ไว้เนี่ยเขาจะหยุดตัวเครื่องเอง อันนี้จะมีประโยชน์เวลาที่เราขันออกนะครับ น็อตก็จะไม่ตกนะครับ จะค้างไว้แบบนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มารีวิวบล็อกกระแทกของทาง TEXUS BULL แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ใครที่ชอบก็ไปหามาไว้ใช้งานได้ สำหรับผม DIY by Topping ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ